เฮ้ยอะไรฝน เฮ้ยเอ็งเอาไปไม่ได้นะแม่จะรวบรวมไว้ค่าเช่าบ้าน
ฉันไม่เอาไปหมดก็หมดละแม่ พรุ่งนี้แม่ก็ขายของใหม่ได้ อย่างงกกับลูกไปนักเลย
ป้ารู้จักไอ้ตีไหมฝนนะ
ลูกสาวกับลูกเขยป้าเองอะจ้ะมีอะไรเหรอ
พอดีว่ากู้เงินไปไม่เคยส่งเลย มากี่รอบไม่เคยเจอ สงสัยต้องอุ้มแล้วมั้ง แกเอาของที่มีค่าที่สุดไว้กับฉัน มีเงินเข้าไปไถ่คืน
แม่ฉันไงพี่บาส แม่ฉันมีค่าที่สุดสำหรับพวกฉันอยู่แล้ว
ใช่จ้ะใช่จ้ะพี่บาสเอาแม่ฉันไปก่อนนะ ฉันมีเงินเมื่อไหร่ฉันจะไปถ่ายคืน
ขนมหวานจ้า นมใส่ไส้อร่อยอร่อยจ้า ขนมใส่ไส้ไหมจ้า ขนมใส่ไส้จ้า
ป้าจ้าป้า
รับเท่าไหร่ดีคะ
เอา20เหมือนเดิมจ้ะ
จ้ะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้ไม่ค่อยดีเลยไม่ค่อยมีคนเลย
ขายดีๆนะป้านะ
จ้ะขอบคุณจ้ะ คนไปไหนหมดนะ ไหนหมดนะ ตีเอ้ยฝนเอ้ยสายแล้วยังไม่ตื่นไปทำงานกันอีก ไอ้ตี
โอ้ยอะไรกันแม่ เรียกแต่เช้าเลยเนี่ย แม่ก็รู้ ว่าเมื่อคืนจะได้กินเหล้ากลับมาก็ดึกแล้วเนี่ย
นี่มันเที่ยงแล้วยังไม่ไปทำงานกันอีกเหรอ
ฮะเที่ยง แล้วทำไมเพิ่งมาปลุกล่ะแม่ แม่นี่ยิ่งแก่ยิ่งช่วยอะไรไม่ได้จริงๆเลยเนี่ย
ใช่คอยดูนะถ้าพวกฉันตกงานแล้วก็ น่าดู ไปฝนไปอาบน้ำอาบท่า เปลี่ยนเสื้อผ้าทำงานครึ่งวันก็ยังดี
เฮ้ยอะไรฝน เฮ้ยเอ็งเอาไปไม่ได้นะแม่จะรวบรวมไว้ค่าเช่าบ้าน
ฉันไม่เอาไปหมดก็หมดละแม่ พรุ่งนี้แม่ก็ขายของใหม่ได้ อย่างงกกับลูกไปนักเลย ไปพี่ตี
จ้ะ น่ารำคาญ
มาสายบ่อยๆแบบเนี้ย ฉันให้พวกเธอทำงานที่นี่ไม่ได้ล่ะ งานฉันเสียหายหมด
โอ้ยเฮีย มันจะเป็นจริงๆนะครับเฮียคือเมื่อเช้า ฉันพาแม่ไปหาหมอจ้ะพี่ จริงไหมแก
อ๋อใช่จ้ะเฮีย แม่ฉันน่ะป่วยหนักมากเลยจ้า ฉันขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งนะเฮียนะ
หรอ กลิ่นเหล้าคุ้งขนาดนี้ ฉันสั่งพักงานพวกเธอ10 วัน ถ้าทำตัวดีขึ้นก็ค่อยมาทำงานใหม่
แล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้ล่ะเนี่ย
พี่บาสไง กู้พี่บาสดีกว่า
ดีจ้ะ งั้นถ้าเราได้เงินมาเนี่ย เราฉลองกันเลยดีไหมพี่
แต่ฉันไม่มีเงินนะ
นี่ไง เอาที่แม่มาเมื่อเช้านี่ไง โอ๊ยไปพี่
ฝน ทำไมเมามาทุกวันอย่างนี้ล่ะลูก
โอ๊ย ก็เป็นเพราะแม่นั่นแหละ ที่ทำให้พวกฉันตกงาน
ใช่ พวกฉันถูกพักงาน ก็เลยกินเหล้ายอมใจไงแม่จ๋า
โอ้ย นี่พวกแกโตกันแล้วนะต้องรู้จักรับผิดชอบตัวเองให้มากกว่านี้ แล้วนี่จะเอาเงินที่ไหนใช้กันล่ะเนี่ย
เน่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 แม่ไม่ต้องมาสั่งสอนพวกฉันเลยนะ ดูเน่ ฉันไม่ขอแม่กินหรอก ฉันยังมีอีกเยอะ
ไปจะเมียจ๋า ไปกินต่อในห้องดีกว่า เบื่อเสียงนกเสียงกาที่เนี่ย
ไปแล้วนะแม่
ไปจ้ะ แค่เบื่อ
คุณมาหาใครคะ
ป้ารู้จักไอ้ตีกับไอ้ฝนไหม เขาบอกว่าเคยอยู่บ้านหลังเนี้ย
ลูกสาวกับลูกเขยป้าเองอะจ้ะมีอะไรเหรอ
พอดีว่ากู้เงินไปไม่เคยส่งเลย มากี่รอบไม่เคยเจอ สงสัยต้องอุ้มแล้วมั้ง
แม่ พี่บาสไปแล้วเหรอแม่
เขาบอกว่าจะมาใหม่ จนกว่าจะได้เงินจากพวกแก หรือไม่ก็มาอุ้มไปเลย
เอาแม่ ทำไมแม่ไม่บอกว่าพวกฉันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วอะ แม่แกนี่โง่จริงเลยว่ะ
นั่นดิ นี่ถ้าพวกฉันตายไปเนี่ย แม่นี่บาปหนักเลยนะเนี่ย
จะไปไหน
เอ้ยพี่บาส
คิดจะหนีเหรอฮะ
พวกเราไม่ได้หนีหรอกนะคือ เราสองคนกำลังจะออกไปหางานทำจ้ะ
หางานเหรอ โกหก พวกแกคิดว่าฉันโง่เหรอ เอาเงินมา ไม่งั้น มึงเตรียมตัว
นี่มันอะไรกันฮะ อย่าทำร้ายกันเลยนะ
แกสองคนว่าไง
แม่ แม่มีเงินให้ฉันยืมก่อนไหมเดี๋ยวฉันหาคืนให้
โอ้ยแม่ไม่มีหรอกเพิ่งจ่ายค่าเช่าบ้านไป
เอางี้ แกเอาของที่มีค่าที่สุดไว้กับฉัน มีเงินเข้าไปถ่ายคืน
แม่ฉันไงพี่บาส แม่ฉันมีค่าที่สุดสำหรับพวกฉันอยู่แล้ว
ใช่จ้ะใช่จ้ะพี่บาสเอาแม่ฉันไปก่อนนะ ฉันมีเงินเมื่อไหร่ฉันจะไปถ่ายคืน
เอาไป
ทำอย่างนี้ไม่ได้นะฝน นี่แม่นะ
ได้ ฉันจะเอาแม่แกประกันไว้ก่อน อีก2 อาทิตย์จะมาเอาที่เหลือ ถ้าไม่มี แม่แกตาย ไป
นี่เราจะทำยังไงกันเนี่ยพี่ เงินก็ไม่มี ส่วนแม่ พี่บาสก็พาไปแล้วอะ
ไม่ตายก็บุญแล้ว แม่แกไม่อยู่ก็ดีไม่ใช่เหรอวะ จะได้ไม่มีใครบ่นให้รำคาญหู
แต่เขาเป็นแม่ฝนนะ
แล้วแกจะไปไหนอะ
ฉันจะไปหาเงินช่วยแม่ ขนมหวานจ้า ขนมหวานอร่อยอร่อยจ้า ขนมหวานจ้า ขนมหวานอร่อยอร่อยจ้า อุ้ยได้เลยจ้ะพี่ เลือกเลยจ้ะพี่
ฝน
พี่ตีเอาเงินฉันมานะ ฉันจะไปให้พี่บาส
ฝนแกคิดดีๆนะเว้ย ถ้าเราไปจากที่นี่ตอนเนี้ย พี่บาสก็หาเราไม่เจอหรอก แกเชื่อฉันสิ หนีดีกว่า
อ้าว ถึงเวลาแล้ว พร้อมยังเด็กๆ
พี่บาส ฉันขอเวลาหน่อยนะพี่ หรือพี่จะเอานางฝนไปเป็นตัวประกันก่อนก็ได้นะพี่ ฉันยอมเอาไปเลยพี่
เอาไอ้ตีทำไมมึงเลวอย่างนี้วะ
พี่
มึงเอามันไปเร็ว
ฉันกลัวแล้วจ้ะพี่ ฉันกลัวแล้วจ้ะ
กูบอกให้เอามาไง
พี่ยอมฉันยอมแล้วจ้ะฉันไม่ทำอีกแล้วจ้ะพี่
เร็ว
ฉันมีแค่นี้แล้วจ้ะพี่ ปล่อยฉันไปแล้วพี่ ฉันยอมแล้วจ้ะพี่
อ่อยเหรอ ไอ้หน้าตัวเมีย มึงจะไปไหนก็ไปนะ อย่าให้กูเห็นหน้าอีก ไป
เจ้าพี่ เอาไว้ก่อนนะมึง
เนี่ยป้า เงิน10,000ของป้า ลูกสาวหามาคืนให้ละ
ขอบใจมากนะ
หมายความว่ายังไงจ๊ะแม่ ฝนไม่เข้าใจ
ป้ารู้จักไอ้ตีกับไอ้ฝนไหม เขาบอกว่าเคยอยู่บ้านหลังเนี้ย
ลูกสาวกับลูกเขยป้าเองอะจ้ะมีอะไรเหรอ
พอดีว่ากู้เงินไปไม่เคยส่งเลย มากี่รอบไม่เคยเจอ สงสัยต้องอุ้มแล้วมั้ง
โอ้ยอย่าฆ่าอย่าแข่งกันเลย เขาเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่เดี๋ยวป้าใช้ให้
10,000ป้าใช้แทนได้นะ พอดีว่าฉันอยากดัดนิสัยมันหน่อย ทำตามที่ฉันบอก
ขอบคุณคุณบ้านมากนะคะ ที่ทำให้ป้าได้ลูกสาวคนใหม่กลับคืนมา
หมายความว่า แม่กับพี่บาสรู้กันเหรอจ๊ะ
ฉันก็ไม่ใช่คนดีหรอกนะ แต่ว่าลูกที่ดีไม่ควรทำอย่างนี้กับพ่อแม่ ส่วนผู้ชายอ่ะ พอมันไม่เอาเราแล้ว มันก็เป็นคนอื่น แต่พ่อแม่สิ ต่อให้ลูกเลวแค่ไหน ก็ตัดไม่ได้หรอก ใช่ไหม
ฝนเข้าใจแล้วค่ะ ฝนขอโทษนะจ๊ะแม่ ต่อไปนี้ ฝนจะรักแล้วก็ดูแลแม่เองนะจ๊ะ
แม่ก็รักฝนจ้า